สวัสดีพี่ต้นหอมนะคะ
เสียงดังๆหลบหน่อย
จะมา สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้พี่ต้นหอมนะคะพบกับช่องต้นหอมชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นหอมนะคะจะมาชมวิวกันนะคะ
พาไปชมวิวกัน
ใช่ ดูดิ
ชมวิวสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามร้อยหกสิบองศา มีกาแฟด้วย
นี่พี่ต้นหอมเข้ามา
นี่นะคะ
วันนี้พี่ต้นหอมพาเพื่อนๆมาเที่ยว
ใช่ค่ะวันนี้พี่ต้นหอม
สามร้อยหกสิบองศา
เดี๋ยวพี่ต้นหอมก็จะถ่ายคลิปไปสะพานสารสินอีกนะคะ อืม อืม
บันไดสูงมาก
มีสนามเด็กเล่นไหมคะ
นี่สนามเด็กเล่นด้วย
แม่น้องเล่นสนามเด็กเล่นนะ
อันนี้มันเป็นร้านอาหาร
เดี๋ยวเราจะมาเล่นชิงช้า
เราไปดูวิวสามร้อยหกสิบองศาก่อนค่ะ มีร้านอาหารด้วยค่ะ เอาพี่ต้นหอมเดิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะคะ
เขาก็ทำร้านอาหารหมดแล้วเหรอ
มีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วยนะคะ มีสนามเด็กเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยนะคะ
เห็น
นี่นะคะพี่เฟิร์น นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะแต่ต้องระวังตกลงไปด้วยนะคะ แม่ป๊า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 ถ่ายมาที่น้องก่อน มาถ่ายพี่ต้นหอมสวัสดีค่ะ
เอาพี่ต้นหอมขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอา ก็ได้ค่ะ
ตกอะไรขึ้นมาเลย เราต้นหอมชาแนล กำลังขึ้นโขดหินแล้วนะครับ
ขึ้นโขดหินแล้วนะคะ ว้าว
ไม่ตกหรอก
เอาเราว่าตรงนี้มันอันตรายกันนะคะ แม่บ้าบ้าไป
โอเคจบคลิป ต้นหอมชาแนล
เดี๋ยวเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันนะคะ
โอเคตามไป นี่มาลงฝั่งนี้
เล่นสนามเด็กเล่น
ตรงไหนสนามเด็กเล่น
นั่น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฝั่งนี้มา
ทำไมต้องมาฝั่งนี้
เอ้ยแล้วจุดชมวิวเขาทำเป็นร้านอาหารได้เหรอ
ปะปะปะเดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้ากันเลยนะคะ ไปฝั่งนู้นนะ เพราะว่าฝั่งนู้นมันใกล้กว่านะคะ
ต้นหอม ไปดูทุเรียนกับป๊า
ไม่เอา
ต้นหอมชาแนลต้องดูทุเรียนก่อน
ไม่
พาเพื่อนๆไปดูทุเรียน
ใช่ก็ได้ นู่นนู่นต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรงอก
เอาคุยไปด้วยต้นหอมชาแนลพาเพื่อนๆไป
ดูทุเรียนนะคะ นู่นไงร้านทุเรียน เราเราไปดูทุเรียนเลยนะคะ
ดูทุเรียนกันค่ะต้นหอมชาแนลไปดูทุเรียนกันค่ะ
ใช่ค่ะ พี่ต้นหอมดูทุเรียนเสร็จพี่ต้นหอมจะให้น้องๆดู ดู ดูไปดูพี่ต้นหอมเล่น ของเล่นนะคะ
โอ้พี่จี้กับแม่แม่กำลังเดินมา
ใช่ค่ะ พี่กับแม่นะคะ <laughs>
มันคือทุเรียนบ้าน
นั่นไง ทุเรียนบ้าน
มันคือทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้านหน้ารถของพี่ต้นหอมสีฟ้านะคะ
ดู
ดูมีเงาะ เงาะ
ผลไม้
อันนี้ยี่สิบเลยต้นเป็ดสิเป
นี่เหรียญบ้านนี่เหรียญไหน
เหรียญบ้านเหรียญหน่วยย่อยนั่นเหรียญคานหมอนทอง นี่เหรียญบ้านอย่างนี้
พี่ต้นหอมดูสิทุเรียนบ้าน
ทุเรียนบ้าน
เหรียญบ้านเลยอะไร
โลหกสิบบาท
เหรียญเนี่ย
เหรียญหมอนทองหลูลอย ถุงก็ ถุงยี่สิบอะปุง
ต้นหอมพาดูอาโป่งก่อน
ไปไปเล่นกันนะ ไป
อ๋อโลสามสิบนะเหรอ
ไป ไปไป
เออ ไปตรงนี้นะ
แม่ไม่กินทุเรียนเหรอ
ไม่หมอนทองหลูลอย
ยังอยู่ร้อยหนึ่งนี่ป้า
หมดแล้วเหรอ
ตังไม่ได้กดที
อ่า
ไม่มีตู้ใช่ไหมตรงนี้
ไม่มีข้างหลัง
ตูไหนอ่ะทีนี้ ต้นหอมใช้แนวอดไปก่อนนะคะ <laughs> ทุเรียน แม่ยังไม่ได้กดตังค์
ไป ไปมานี่
กินอาโป่งไปก่อน
อันนี้นะเดี๋ยวพี่ต้นหอมจะพาไป ไปเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ
ไม่เล่นแล้วค่ะสนามเด็กเล่น
มาเล่นนะคะเล่นค่ะ
ขอชิมอาโป่งหน่อยค่ะ
เออนี่ค่ะ
เอาจบคลิป
นอน